ก็พบกับผมเลยนะครับผมนะจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมนะมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะก็วันนี้ของเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะลำโพงบลูทูธนะครับผมนะของยี่ห้อ Wireless Speaker นะครับผม นะก็จะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นKTS นะครับผมนะ1172นะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะขนาดดอกลำโพงก็จะ 3 นิ้วนะครับผมนะก็กำลังขับ 5 วัตต์นะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะก็เป็นลำโพงบลูทูธนะครับผมนะ เป็นบลูทูธนะครับผมนะแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผมนะเสียบแฟลชไดรฟ์ USB หรือจะใส่เป็น Memory Card ก็ได้นะครับผมนะไว้ฟังพวกเพลง MP3 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต่อบลูทูธได้นะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็ตัวนี้เป็น สายชาร์จ Android ทั่วไปนะครับผมนะสามารถชาร์จได้เลยนะครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับเสียบไมค์นะครับผมนะไว้สำหรับร้องเพลงนะครับนะไว้ขยายเสียงได้นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มตัว M ก็จะเป็นโหมดนะครับผมมีโหมดวิทยุนะครับผมฟังวิทยุได้ด้วยนะครับผมโหมดวิทยุโหมดบลูทูธนะครับผมนะโหมด USB นะก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มstop นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ไปซ้ายไปขวานะครับผมก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผมนะ นี่ก็ขนาดเล็กนะครับพกพาง่ายนะครับผมนะ นี่ สะดวกนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่ราคา 290 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็คุ้มมากเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อหรือ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรืออยากเดินทางมาดูเลือกซื้อ สินค้าตัวอื่นก็สามารถมาได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ